Bring that ass back like a boom, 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 boom. Boom, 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 boom.
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามในวงกลมสีแดงเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ
สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกันเช่นเคยนะครับกับ พี วัน Car Audio นะครับ วันนี้ก็มีผลิตภัณฑ์ จากค่าย MICHIGA นะครับ เป็นตัวนี้เลยครับจอ Android ตรงรุ่นนะครับ ตัวนี้จะเป็นตรงรุ่น Honda Civic FC นะครับ ก็จะมีขนาดหน้าจออยู่ที่ เก้า นิ้วเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์ในกล่องนะครับ ว่าเขามีอุปกรณ์อะไรแถมมาให้เราบ้างนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ ก็จะมีอุปกรณ์เป็น ชุดสายไฟตรงรุ่นนะครับ ตัวนี้ไม่ต้องตัดต่อสายเลยนะครับ ก็จะมีชุด สายต่อเสานะครับ แถมมาให้ด้วยนะครับ ชุดต่อมานะครับก็จะเป็นชุดฟังก์ชัน control พวงมาลัยนะครับ หรือเป็นกล่อง CAN bus นะครับ ก็จะมี แถมมาในกล่องให้ด้วยนะครับ สำหรับตัวนี้นะครับ ส่วน ชุดต่อมานะครับก็จะเป็นชุด Pre out นะครับ Video in Video out นะครับ แล้วก็จะมีชุด sub แยกมาให้ด้วยนะครับ สามารถต่อ sub ได้นะครับ sub box ชุดต่อมาก็จะเป็นชุด เป็นสาย ยู เอส บี นะครับ ชุดต่อมาจะเป็นเสานะครับ รับเสา จี พี เอส นะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งนะครับที่ขาดไม่ได้เลยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น เสารับสัญญาณ Wi-Fi นะครับ ก็จะมีลักษณะหน้าตาแบบนี้นะครับ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งนะครับ เขาก็จะเป็นชุด ต่อกล้องถอยหลังนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเราก็มาดูฟังก์ชันด้านในนะครับว่า จอ Android ตัวนี้จะมีฟังก์ชันอะไร บ้างนะครับ เปิดเข้ามาดูกันเลยนะครับ สำหรับฟังก์ชันนะครับก็จะมี ฟังก์ชันวิทยุนะครับ วิทยุก็เล่น เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะครับ เดินหน้าถอยหลังนะครับ เลื่อนหาคลื่นนะครับ เดินหน้าถอยหลัง ฟังก์ชันต่อมานะครับ ก็จะเป็น ตัวนี้จะเป็นเพลงวิดีโอนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ เขาก็จะแยกไฟล์มาให้เรานะครับ ถ้าเรามีไฟล์ ไฟล์ใน ยู เอส บี นะครับ มีเพลงกับวิดีโอ ตัวนี้เขาก็จะแยกมาให้เราเลยนะครับ อย่างเราจะเข้าไปฟังเพลงเราก็กดที่เพลงได้เลยนะครับ อ่าเขาก็จะทำการเล่นเพลงให้เรานะครับ ส่วนเราจะเข้าไปดู วิดีโอนะครับ หรือถ้าเราดาวน์โหลดหนังอะไรไว้นะครับ เขาก็จะแยกมาที่ไฟล์วิดีโอให้เรานะครับ อ่า เขาก็จะขึ้นเป็นวิดีโอมาให้เรานะครับ ตัวนี้นะครับจะรองรับ ไฟล์ภาพถึง หนึ่งพันแปดสิบ เลยนะครับ ต่อมานะครับสตรีมมิ่งนะครับสตรีมมิ่งก็คือการเชื่อมต่อบลูทูธนะครับ เชื่อมต่อบลูทูธการฟังเพลงอย่างนี้นะครับ ตัวต่อมาจะเป็นนำร่องนะครับนำร่องก็คือแผนที่ของเรานั่นเองนะครับ เป็นแผนที่ Google Map นะครับ เขาก็จะขึ้นหน้านี้มาให้เรานะครับ เราก็ทำการค้นหานะครับ สถานที่ที่เราจะไปนะครับ ก็กดที่ค้นหาได้เลยนะครับ เราจะไปที่ไหนนะครับ เดี๋ยวเขาจะก็จะตัดเป็นหน้าการนำทางให้เรานะครับ ส่วนตัวต่อมานะครับ ตัวต่อมานะครับก็จะเป็นการควบคุมพวงมาลัยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นการตั้งค่านะครับสำหรับตัว control พวงมาลัยนะครับ ตั้งค่าเสียงบวกเสียงลบนะครับ เดินหน้าถอยหลังนะครับ ต่อมานะครับก็จะมีการปรับแต่งเสียง อี คิว นะครับ เราจะปรับเป็นป๊อปเรียบง่ายล็อกคลาสสิกแจ๊สนะครับ หรือว่าเราจะตั้งค่าตั้งค่าเสียงด้วยตัวเองก็ได้นะครับ กดไปที่ผู้ใช้ แล้วก็ทำการตั้งระบบเสียงด้วยตัวเองได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดู YouTube นะครับ ตัวนี้ก็ตัวเป็น RAM สอง ROM สามสิบสอง มันก็จะทำการดาวน์โหลดไวไวนะครับ ตัวนี้นะครับ นี่นะครับ ความคมชัดของภาพนะครับ ก็จะมีประสิทธิภาพดีมากนะครับหากท่านผู้ชมนะครับ อยากจะถ้าเราขับรถไปนะครับ อยากจะดูดูหนังไปด้วยนะครับ แล้วก็อยากจะดูแผนที่นำทางไปด้วยนะครับ ตัวนี้ก็สามารถทำได้นะครับ เพียงแค่เรากดไปที่มุมขวานี่นะครับ จะเราจะเห็นรูปสี่เหลี่ยมนะครับ ที่มันจะมีสัญลักษณ์ซ้อนกันอยู่สามอันนะครับ ให้เรากดค้างไปที่ตัวนี้นะครับ กดค้างปุ๊บให้มันขึ้นหน้านี้มานะครับ เราก็กดหาขึ้นหน้านี้มานะครับ เราก็กดหาตัวแอปแผนที่นะครับ อ่า ทีนี้เขาก็จะทำการดูหนังไปด้วยนะครับ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งเขาก็จะทำการนำทางไปด้วยครับ ตัวนี้สามารถแยกเป็นสองหน้าจอได้นะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวตัวจอ Android ของแบรนด์ MICHIGA นะครับ เป็นจอ Android ตรงรุ่น Honda Civic FC นะครับ หากท่านผู้ชมนะครับสนใจก็สามารถติดต่อ หาเราได้ที่โทรเบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หก เก้า สี่ แปด เจ็ด ห้า นะครับ หรือเยี่ยมชมเว็บไซต์ของเราได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท คาโปมาร์เก็ต ดอท คอม นะครับ หรืออีกหนึ่งช่องทางการติดต่อนะครับ Facebook byP-ONE Car Audio พิษณุโลกนะครับ สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ
Bring that ass back like a boom, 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 boom. Boom, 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 boom.